ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย และร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย ที่จะทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่ทีมชาติไทยมีโปรแกรมพบกับทีมชาติจีนและทีมชาติสิงคโปร์ ก่อนการฝึกซ้อมศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเผยว่า ตอนนี้ต้องรีบฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาฟิต ส่วนการที่ได้รับโอกาสเล่นให้กับต้นสังกัดมากขึ้น รู้สึกดีใจและมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ลงเล่น ช่วงแรกๆยอมรับว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยโดยเฉพาะเรื่องอาการบาดเจ็บ แต่พอหายจากอาการบาดเจ็บทำให้ปรับตัวได้ค่อนข้างดี ส่วนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งการเจอกับจีนและสิงคโปร์แน่นอนว่าเราอยากชนะทั้งสองนัด ดีใจทุกครั้งที่ได้เล่นให้กับทีมชาติ ได้เล่นกับพี่ชาย และเล่นกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยเข้ามาเชียร์กันเยอะๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ดีของทีมชาติไทย สำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยครับ ได้มาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรก ทีมชาติไทยชุดนี้น่าดูน่าชมครับผม เป็นความหวังครับ วันพรุ่งนี้ครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยครับ